สวัสดีค่ะ อยู่กับจักรเย็บผ้า Zen นะคะ by PINN SHOP วันนี้จะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นค่ะ เริ่มจากเสียบปลั๊กที่ด้านข้างตัวจักรนะคะ แล้วก็เปิดสวิตช์ แสงไฟ แอล อี ดี สีขาวก็จะติดขึ้นมาค่ะ เราจะต้องร้อยด้ายนะคะ ทั้งด้ายบนแล้วก็ด้ายล่าง เริ่มจากที่เราต้องกรอด้ายบนใส่กระสวยแบบนี้นะคะ ที่มาพร้อมกับจักรเย็บผ้า แกนหลอดด้ายเนี่ยอยู่ที่ด้านหลังตัวเครื่องค่ะ ตรงนี้นะคะ การเสียบหลอดด้ายเนี่ยให้สังเกตนิดนึงว่าขอบของหลอดด้ายจะมีด้านหนึ่งเรียบๆ กับอีกด้านหนึ่งมีรอยบากนะคะ เอาด้านที่มีรอยบากวางลงด้านล่าง แล้วก็ดึงปลายด้ายออกมา ที่ด้านบนตัวจักรนะคะ ตรงนี้จะมีตะขอให้คล้องด้ายเข้าไปค่ะ นี่ก็คือหมุดเพื่อตรึงเส้นด้ายให้ตึงก่อนที่จะร้อยเข้าในกระสวยนะคะ ให้เราสอดด้ายเนี่ยลอดไว้ใต้หมุด เข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ การกรอกระสวยนะคะ เราจะแทงปลายหลอดด้าย จากด้านในกระสวย ออกมาด้านนอก แบบนี้ แล้วก็วางกระสวยไว้ในก้านกรอนะคะ ผลักก้านกรอมาทางขวา ก่อนจะเริ่มเหยียบแป้นเหยียบนะคะ เราจะต้องดึงวงล้อออกมาทางด้านข้างเล็กน้อย เพื่อล็อกไม่ให้เข็มเนี่ยขยับขึ้นลงเวลาที่เรากรอกระสวยนะคะ ถือปลายด้ายไว้ให้อยู่เหนือกระสวยนะคะ แล้วก็เหยียบแป้นเหยียบค่ะ เมื่อเริ่มหมุนไปเล็กน้อยแล้วเนี่ย เราก็ตัดปลายด้าย จากนั้นเหยียบแป้นเหยียบแล้วก็กรอกระสวยต่อได้เลยเมื่อกระสวยเริ่มหมุนช้าลงนะคะ แปลว่ากระสวยเต็มแล้วนะคะ เราก็ตัดด้าย แล้วก็ผลักก้านกรอกลับมาทางซ้าย ดันมอเตอร์ด้านข้างเนี่ยกลับเข้าไปเหมือนเดิม กรอกระสวยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้อยด้ายบนแล้วก็ร้อยด้ายล่างค่ะ ดึงด้ายออกมาจากหมุดตรงนี้นะคะ เขาจะมีลูกศรบอกไว้ ร้อยด้ายไปตามทิศทางเลยค่ะ พุ่งลงมาก่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์แบบอ้อมขึ้นนะคะ อ้อมขึ้นมาปุ๊บ หมุนวงล้อเข้าหาตัวเองเพื่อให้ แกนกระตุกด้ายโผล่ขึ้นมาค่ะ เราร้อยด้ายเข้าไปด้านในตรงนี้ จากขวา อ้อมมาซ้ายและให้ด้ายเนี่ยอยู่ใน ตะขอพอดีนะคะ แบบนี้ ที่เหนือ เข็มตรงนี้นะคะ จะมีตะขอเล็กๆอยู่นะคะ ให้ดึงด้ายเป็นแนวนอนแล้วก็ค่อยๆลอดเข้าไปค่ะ จากนั้นวางตีนผีลง แล้วก็สนเข็มนะคะ โดยที่เราจะให้ปลายด้ายเนี่ยพุ่งไปด้านหน้านะคะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ยกตีนผีเล็กน้อย เอาปลายด้ายลอดไว้ใต้ตีนผีค่ะ นี่ก็คือร้อยด้ายบนที่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูการร้อยด้ายล่าง ถอดช่องเก็บอุปกรณ์ออกมานะคะ เปิดฐานจักรด้านล่างก็จะเจอกะโหลกนะคะ ดึงสลักตรงนี้เปิดออกมานะคะ แล้วก็ ถอดกะโหลกออก วางกระสวยเข้าไปนะคะ ให้ปลายด้ายออกมาทางด้านขวา แบบนี้ กระสวยจะต้องหมุนตามเข็มนาฬิกา ที่ด้านข้างของกะโหลกเนี่ยจะมีร่องตรงนี้ กับ เหล็กที่เป็นแผ่นแบนๆตรงนี้นะคะ เราต้อง ให้ด้ายเนี่ยเข้าไปในร่อง แล้วก็ลอดไว้ใต้แผ่นเหล็กตรงนี้ ก็จะออกมาที่ช่องนี้พอดีเลย แค่นี้นะคะ จากนั้นก็คว่ำกะโหลกกลับเข้าไปที่เดิม ให้ขีดด้านบนเนี่ยตรงกับ ช่องของ เบ้ากะโหลก เปิดสลักเล็กน้อยก็ดันเข้าไปนะคะ ให้เข้าล็อกพอดีเลย จากนั้นนะคะ เราจะถือปลายด้ายบนไว้นะ แล้วก็หมุนวงล้อด้านข้างเข้าหาตัวเอง ด้ายบนนะคะ เขาจะมาเกี่ยวให้ด้ายล่างเนี่ย โผล่ขึ้นมาด้านบน เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดฝาด้านล่าง ประกอบช่องเก็บอุปกรณ์เข้าไป ตอนนี้จักรของเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะคะ เรามาทดลองเย็บลาย A กันค่ะ การเลือกวงล้อลายนะคะ ก็เลือกให้ A ตรงกับขีดเล็กๆด้านบนนะคะ ถ้าต้องการ C ก็แค่บิดไป แค่นี้นะคะ เรามาเริ่มที่ลาย A กันค่ะ สอดผ้าไว้ใต้ตีนผีนะคะ วางตีนผีลง หมุนวงล้อเข้าหาตัวเองให้เข็มปักลง แล้วก็ค่อยๆเหยียบแป้นเหยียบค่ะเสร็จแล้วนะคะ ยกตีนผีขึ้น หมุนเข็มขึ้น แล้วก็มาตัดด้ายที่ใบมีดด้านข้าง ลองเช็คดูฝีเข็มนะคะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ย ถ้าไม่มีถั่วงอกหรือว่าด้ายหลวมออกมาเนี่ย แปลว่าร้อยด้ายถูกต้องนะคะ แต่ถ้ามีด้ายบนที่โผล่มาด้านล่างเป็นห่วงหลวมๆเล็กน้อยเนี่ย แปลว่าด้ายบนหย่อนเกินไปเราต้องเพิ่มความตึงด้าย วงล้อนี้นะคะ จะเป็นวงล้อปรับความตึงด้ายบนนะคะ ถ้างอกล่างแปลว่าด้ายบนหย่อนนะคะ ให้ปรับวงล้อไปที่เลขมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าด้ายงอกขึ้นมาข้างบน คือมีห่วงห่วงปุ่มปุ่มอยู่ที่ด้านบนของผ้า แปลว่าด้านบนตึงเกินไป ให้ปรับลดความตึงด้ายโดยที่ปรับไปที่เลขน้อยลงนะคะ ค่าปกติของการตั้งค่าจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลาย B กันค่ะ เมื่อกี้ A เนี่ยคือฝีเข็มเส้นตรงนะคะ แบบถี่มากๆ ถ้า B เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะหมุนเข็มขึ้นนะคะ ยกตีนผีขึ้น แล้วก็ตัดด้ายที่ด้านข้าง ฝีเข็ม B นะคะ ก็จะก้าวยาวกว่า A เล็กน้อยนะคะ ต่อไปมาดูเบอร์ เบอร์ต่อไปค่ะ ตัว C นะคะ หมุนเข็มให้ปักลง วางตีนผีลงแล้วก็เหยียบค่ะ เสร็จแล้วก็หมุนเข็มขึ้น ยกตีนผีขึ้น ปรับด้ายด้านข้าง ฝีเข็มของ C นะคะ ก็จะก้าวยาวที่สุดนะคะ การเย็บผ้าโดยทั่วไปนะคะ ถ้าต้องการให้ตะเข็บแน่นแข็งแรง ก็จะใช้ตัว B นะคะ แต่ถ้าต้องการเนายึดไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเลาะทีหลังเนี่ย เรามักจะใช้ตัว C นะคะ ส่วนการเย็บตะเข็บเนี่ย เราจะต้องมีการย้ำตะเข็บหัวท้ายด้วยนะคะ เพื่อให้เส้นเย็บเนี่ยไม่หลุดลุ่ย อันนี้เนี่ยไม่ได้ย้ำนะคะ ก็จะเห็นว่าดึงปุ๊บเนี่ย ด้ายมันก็จะลุ่ยๆออกมานะคะ ทำให้ตะเข็บเราไม่แข็งแรง การเย็บตะเข็บจะต้องย้ำหัวกับท้ายด้วย คันโยกตรงนี้นะคะ เป็นคันโยกสำหรับการย้ำตะเข็บ เมื่อเราต้องการย้ำเนี่ยให้เรากดค้างแล้วเหยียบแป้นเหยียบนะคะ จักรจะเดินถอยหลังค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เริ่มแรกของการเย็บตะเข็บธรรมดา เลือก B นะคะ เย็บลงมาประมาณ สองถึงสาม ฝีเข็ม เสร็จแล้วกดคันโยกค้างไว้ จักรจะเย็บถอยหลัง เมื่อเย็บถอยหลังไปจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ แล้วก็เย็บต่อลงมาได้เลยตามปกติ เมื่อจบเส้นเย็บนะคะ ให้เราย้ำตะเข็บอีกรอบนึง อ่า พอปล่อยมือเนี่ยจักรก็เดินหน้ากลับมาที่ขอบผ้า ตรงนี้เนี่ยก็คือตะเข็บที่ย้ำแล้วนะคะ เส้นจะหนาๆหน่อยนะ ก็ทำให้เส้นเย็บที่ได้นะคะ แข็งแรงไม่ลุ่ยนะคะ กระตุกก็จะไม่หลุดนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูลายต่อไปลาย D นะคะ ซิกแซก แล้วก็ขออนุญาตไปต่อที่ลาย E กับ F เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบกัน โอเค F ค่ะ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ ตรงนี้คือลาย D นะคะ เป็นซิกแซก แบบผอมๆนะคะ อันนี้เนี่ยเราสามารถเอาไว้ใช้เย็บตกแต่งได้นะคะ ต่อมาถัดมาคือลาย E นะคะ กว้างกว่าแล้วก็ความถี่น้อยกว่า รวมไปถึงลาย F นะคะ เป็นซิกแซกกว้าง แต่ว่ามีความถี่มากกว่า E นะคะ จากที่จากที่สังเกตก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลย สองลายนี้เนี่ยสามารถใช้เย็บตกแต่งได้ แล้วก็สามารถใช้เย็บคลุมริมผ้ากันรุ่ยได้นะคะ ต่อมามาดูลาย G นะคะ ลาย G เป็นการเย็บซิกแซกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการเย็บสามจังหวะนะคะ มาทางซ้ายสามครั้ง แล้วกลับไปทางขวาสามครั้ง การใช้งานเนี่ยก็ จะเอาไว้สำหรับการเย็บตกแต่งก็ได้ แล้วก็การเย็บติดยางยืดนะคะ แบบนี้นะคะ สมมุติว่าเราต้องการจะเย็บติดยางยืดลงบนผ้านะคะ ยางยืดเนี่ยจะมีจะต้องมีความยาวที่น้อยกว่า ผ้า แล้วก็เดี๋ยวเราใช้ลาย G เย็บตรงกลางค่ะ สอดผ้าเข้าไปวางตีนผีลงนะคะ ปักเข็มลงแล้วเริ่มเหยียบ เมื่อเริ่มเย็บไปได้สักพักแล้วนะคะ เราจะดึงยางยืด ถือปลายด้ายไว้ด้านหลังนะคะ แล้วก็ ค่อยๆเย็บ ทับยางยืด จับผ้าให้ตึงนะคะ โอเค นี่ก็คือการใช้งานลาย G นะคะ เอาไว้สำหรับเย็บยางยืด ต่อมามาดูลาย H นะคะ ลาย H จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถนำไปใช้เย็บตกแต่งหรือว่าเย็บตะเข็บสอยนะคะ เย็บชายกางเกงแบบตะเข็บสอยหรือว่าตะเข็บซ่อนนะคะ โดยที่เราจะใช้กับผ้ายืดเพราะว่าเป็นลายซิกแซกนะคะ ต่อมาเรามาดูลาย I ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลาย J นะคะ ที่หันกลับอีกทางหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ลาย J ทั้งสามลายเนี่ยสามารถใช้เย็บตะเข็บสอยได้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะทดลองทำให้ดูนะคะ โดยใช้ลาย I นะคะ สมมุติว่าตรงนี้คือขากางเกงที่เราต้องการพับชายขึ้นไปนะคะ แล้วเราอยากจะสอยชายขอบผ้าตรงนี้ให้ติดกับตัวกางเกง โดยที่ไม่ให้มองเห็นด้ายออกมาจากทางด้านนอก หรือให้มองเห็นน้อยที่สุดนะคะ เราจะพับตัวกางเกงลง ให้ดูอีกรอบนะคะ พับชายขึ้นไป แล้วก็พับตัวกางเกงลง ให้มีขอบผ้าโผล่ออกมาเล็กน้อยนะคะสอดผ้าเข้าไปนะคะ แล้วก็เลือกลาย I ค่ะ ก่อนเริ่มเย็บเนี่ยเราก็เล็งก่อนนะคะ ให้ ให้ฝีเข็มเส้นตรงทางขวาเนี่ยตกอยู่ที่ขอบผ้าชิ้นล่างสุดนะคะ และซิกแซกที่โผล่เข้ามาเนี่ยให้ไปเกี่ยวกับตัวสันทบผ้านะคะเกี่ยวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ โอเคแล้วนะคะ อันนี้ด้านในผ้าจะมองเห็นแบบนี้ แต่ถ้าด้านนอกกางเกง เราจะมองเห็นเป็นขีดเล็กๆๆๆเหมือนการสอยด้วยมือค่ะ นี่ก็คือตะเข็บสอยนะคะ ตีนผีที่เขาแถมมาให้ในเครื่องนะคะ จะมีตีนผีติดซิป แล้วก็ตีนผีทำรังดุมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการติดซิปกันค่ะ การติดซิปเนี่ยเราจะต้องใช้ ลายเย็บเส้นตรง ซึ่งอุ่นก็จะใช้ บี นะคะ เปลี่ยนตีนผีค่ะ ให้ดูที่ด้านหลังนี้เล็กน้อยนะคะ กดคันโยกด้านหลังนะคะ ตีนผีตัวเดิมจะหลุดออกมา ตีนผีติดซิปนะคะ จะสามารถ ติดตั้งได้สองฝั่งนะคะ จะให้ที่จับตีนผีเนี่ยเกาะทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะคะ เริ่มจาก ทางซ้ายก่อนนะคะ ซ้ายหรือขวานี่อยู่ที่ว่าเราจะเย็บซิปด้านไหนนะคะ วางตีนผีเข้าไปใต้ตัวจับตีนผีแล้วก็วางตีนผีลงนะคะ เขาก็จะเกาะกันเองเลยอ่า โอเคค่ะ คุณติดตั้งตีนผีที่ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วเดี๋ยวอุ่นจะเย็บซิป คุณวางซิปลงไปบนผ้านะคะ คว่ำด้านถูกลง ฟันซิปอยู่ทางซ้าย ฟันซิปอยู่ทางซ้ายนะคะ ตีนผีที่ติดตั้งก็อยู่ทางซ้าย แต่ถ้าฟันซิปอยู่ทางขวาก็ย้ายตีนผีกลับไปทางขวานะคะ สอดผ้าไว้ใต้ตีนผีค่ะ แล้วก็วางตีนผีลงนะคะ ตีนผีนี้เขาจะมี ร่องที่เว้าขึ้นไปให้พอดีกับ ฟันซิปเลย ทำให้ ฟันซิปเนี่ยสามารถลอดใต้ตีนผีไปได้เรื่อยๆนะคะ โอเค หมุนเข็มลง วางตีนผีลงแล้วนะคะ จับ ทั้งสองชิ้นให้มั่นคงแล้วก็เย็บได้เลย ย้ำตะเข็บเล็กน้อย จะเห็นว่าฟันซิปเนี่ยจะลอดเข้าใต้ตีนผีเลยแบบสบายๆ อ่า เห็นไหมคะ เมื่อเย็บมาแล้วเจอหัวซิปใช่ไหมคะ ให้ปักเข็มลงก่อน ยกตีนผีขึ้นแล้วก็รูดซิปค่ะ อ่า แล้วก็เย็บต่อได้เลย ย้ำตะเข็บเพื่อความแข็งแรงนะคะ หมุนเข็มขึ้นยกตีนผีขึ้นแล้วก็ตัดด้ายด้านข้าง เสร็จแล้วค่ะการติดซิป ต่อไปมาดูการทำรังดุมนะคะ ตีนผีตัวนี้เขาให้มา เริ่มต้นที่เราวาดตำแหน่งรังดุมไว้ที่ผ้าก่อนนะคะ เป็นตัว ไอ แบบนี้เนี่ย ให้ความสูงของตัว ไอ เท่ากับความสูงของรังดุมที่ต้องการ แล้วก็เลื่อนตีนผี ให้ขีดล่าง อยู่พอดีกับไกด์สีแดงนะคะ แล้วก็ให้ขีดบนของตัว ไอ ก็อยู่ตรงกับไกด์ต่างๆ หรือว่าขยับให้เท่ากับขนาดของจริงที่เราวาดไว้นะคะ แบบนี้ จากนั้นก็ติดตั้งตีนผีค่ะ สอดปลายด้ายไว้ด้านใต้นะคะ ลายที่ใช้เนี่ยดูตรงวงล้อนี้นะคะ เริ่มตามลำดับเลย หนึ่ง มาสอง มาสาม แล้วกลับมาที่สี่นะคะ เริ่มหมายเลขหนึ่งก่อนเลยค่ะ ถ้าตีนผีช่วงนี้ขยับก็เลื่อนได้นะคะ เอาให้ตรง โอเค เอาให้ตรงกับขนาดที่เราตั้งไว้นะคะ เริ่มต้นที่ปักเข็มลงแล้วก็เย็บหมายเลขหนึ่งค่ะ เมื่อมาถึงที่สุดขอบด้านล่างแล้วบิดวงล้อมาที่หมายเลขสองนะคะ แล้วก็เย็บต่อเลย อ่า เย็บไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ต้องให้เข็มเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ยกสูงขึ้นนะคะ แล้วก็บิดมาหมายเลขสามค่ะ จะเย็บย้อนกลับขึ้นไป อันนี้ต้องเล็งนิดนึงนะคะ ให้พอดีกับ ตำแหน่งหมายเลขหนึ่งนะคะ โอเค เท่าแล้วนะคะ ก็บิดมาที่หมายเลขสี่ค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยค่ะ การทำรังดุม ยกตีนผีขึ้น ยกเข็มขึ้น เอาผ้าออกมานะคะ แบบนี้ ได้แล้ว การเจาะรังดุมนะคะ ให้กลัดเข็มหมุดไว้ที่บนสุดของ รังดุมของเรานะคะ แล้วก็ใช้ที่เลาะด้าย เลาะขึ้นไปเลย เสร็จแล้วค่ะ การทำรังดุม และนี่ก็คือการใช้งานเบื้องต้นของจักรเย็บผ้า Zen by PINN SHOP นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ